ขอเจริญพรญาติโยม วันนี้พระอาจารย์ก็ ให้ญาติโยม ไปซื้อ ปลาคราฟมา ทำไมอาจารย์ อันนี้ดูก่อนนะ แต่ว่าพอดีทาง ทางร้านเขาถวายมาให้ฟรี ถวายมาให้ฟรี ตอนแรกก็จะซื้อแต่พอดีเขา ร่วมทำบุญด้วยก็เลยถวายมา ถามว่าทำไมพระอาจารย์ถึง เลี้ยงปลาคาร์ฟ คืออย่างนี้เมื่อเช้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่อปลาชาบ่อบ่อปลาคุณโยม อ่าเนี่ย ก็จะเห็นว่าจะมีปลาคาร์ฟอยู่ ตอนนี้เหลือห้า เพราะว่าเมื่อเช้านี้มันตายไปตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวใหญ่ ขนาดเท่าฝ่ามือ อ่ามันตาย พระอาจารย์ก็เลย เอาปลาตัวที่ตายแล้วมาฝัง ก็ขุดดินฝังเมื่อเช้า ฝังไปแล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อนิจจารวมไปถึงกวาดน้ำให้ ให้ปลาตัวใหญ่ซึ่งเขาก็ตายโดยธรรมชาติของเขา อาจจะเป็นเพราะว่า อุณหภูมิของน้ำก็ได้ เมื่อเช้าอาจารย์ก็เลย เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่แล้วก็ จัดหาปลามาเพิ่ม ซึ่ง มันเป็นปลาของ พระของของ ของทิศ ซึ่งท่านเคยอยู่ที่กุฏินี้แล้วก็ท่านก็ได้สึกไปละทำการลาสิกขาไป ท่านท่านเลี้ยงปลาปลาไว้ในบ่อทีนี้พระอาจารย์มารับช่วงต่อพระอาจารย์มาอยู่ที่กุฏิของของของ ทิศ ทิศนัน อาจารย์ก็เลย ช่วยดูแล ปลาให้ท่าน แต่มันมันก็มันก็ตายเมื่อเมื่อคืนนี้มันก็ได้เสียชีวิตไปแล้วพระอาจารย์ก็เลยจัดหามาเพิ่ม นะ จัดหาปลาปลาคาร์ฟมาเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ น้ำน้ำตก ซึ่งเราเป็นการหมุนเวียนเป็นน้ำหมุนเวียนแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่กรอง ทำความสะอาดบ่อน้ำแล้วก็กรอง ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกปลาหางนกยูง ก็คงจะมองมองเห็นได้ยากเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวกรอง ตัวกรองน้ำแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็กรอง พวก มูลขยะต่างๆหรือว่าเศษฝุ่นต่างๆแล้วก็ทำเป็นน้ำตก บ่อนี้อาจารย์ไม่ได้ทำนะเป็นเป็นคนก่อน ที่สึกออกไปแล้วที่ลาสิกขาออกไปแล้ว ก็ได้ ทำบ่อน้ำตกแล้วก็เลี้ยงปลาปลาไว้พระอาจารย์ก็มาช่วย เลี้ยงเขาต่อเนาะ ครับ ในขณะที่พระอาจารย์ถ่ายคลิปนี้ก็จะเป็นเวลา บ่ายสาม ก็จะได้ยินเสียงกอง กองกอง ได้ยินเสียงกองแล้วก็ยินเสียงคล้องหมายความว่า วันนี้เป็นวันพระ ซึ่ง สมัยก่อน วัดเราก็จะทำ เหมือนกับว่าจะจะตีกลอง ลั่นกลองตอนตีตีสาม ตีสามแล้วก็บ่ายสาม เพื่อให้ชาวบ้านรู้ว่าวันนี้เป็นวันพระ เขาจะได้มาทำบุญกันที่วัด แล้วก็ เจริญรักษาศีลภาวนา นี่คือเป็นประเพณีหรือว่าเป็นประเพณีสมัยโบราณโบราณ ส่วนมากก็ยังยังอยู่กับวัดที่เป็นวัดวัดสายมหานิกายหรือว่าวัดบ้านที่อยู่ในกับชุมชนนะนะที่จะยังตีกลองส่วน ในสายของสายป่าหรือว่าสายธรรมยุทธ์หรือว่าสายป่าเขาก็ จะยกเลิกในการตีคล้องตีกลองตัวนี้ไปละ แต่ยังคงจะเห็นบางวัดที่ยังรักษาประเพณีตรงนี้ ไว้อยู่ที่ที่อ่าอย่างเช่นวัดวัดแจ้งสว่าง ที่ท่านยังรักษา ประเพณีดั้งเดิมไว้ อ่ะทีนี้เรามาดูกัน ก็อนุโมทนาคุณโยมเลยเด้อเมื่อกี้อาจารย์ก็ลืมลืมถามญาติโยมว่า ไปไปอ่าไปเอาน้องปลานี้มาจากร้านอะไรเนาะ จะได้กล่าวอนุโมทนาท่าน ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปต่อไปพระอาจารย์ก็จะได้ขออนุโมทนากับทางเจ้าของบ่อปลา ที่ท่านได้ถวายปลามาจำนวน ห้าตัว ถวายปลาปลาคราฟมาห้าตัวเป็นปลาทอง ปลาทองอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ เป็นปลาคราฟ สีขาวแดงอีกสี่ตัว ทีนี้เราก็จะทำการปล่อยเขาลงบ่อ หวังว่าเขาคงจะ มีเพื่อนที่ดีเนาะ เมื่อเช้านี้พระอาจารย์ก็สงสารปลาที่ตายอยู่นะ ก็อาจารย์ก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลา แต่พอออก ออกมาดูเขาตอนประมาณสัก ประมาณสัก ตีสี่แต่ตีห้าได้ตีตีสี่ตีตีห้าได้ก็เห็นเขาเสียชีวิตแล้ว พระอาจารย์ก็เลย ทำการฝังเขาแล้วก็ กล่าวคำอนิจจาวัฏสังขาราแล้วก็ แล้วก็พระอาจารย์ก็ อุทิศ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ปลาที่เขาเสียชีวิตไปนะ ถือว่า ให้เขาได้บุญกุศลที่พระอาจารย์นั่งสมาธิ ในช่วงช่วงตีสามตีสี่อาจารย์ก็อุทิศส่วนบุญตัวนั้น ให้กับปลาเพื่อให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ขอ ขอเจริญพรญาติโยม วันนี้พระอาจารย์ก็ ให้ญาติโยม ไปซื้อ ปลาคราฟมา ทำไมอาจารย์ อันนี้ดูก่อนนะ นะ แต่ว่าพอดีทาง ทางร้านเขาถวายมาให้ฟรี ถวายมาให้ฟรี ตอนแรกก็จะซื้อแต่พอดีเขา ร่วมทำบุญด้วยก็เลยถวายมา ถามว่าทำไมพระอาจารย์ถึง เลี้ยงปลาคาร์ฟ คืออย่างนี้เมื่อเช้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่อปลาชาบ่อบ่อปลาคุณโยม อ่าเนี่ย ก็จะเห็นว่าจะมีปลาคาร์ฟอยู่ ตอนนี้เหลือห้า เพราะว่าเมื่อเช้านี้มันตายไปตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวใหญ่ ขนาดเท่าฝ่ามือ อ่ามันตาย พระอาจารย์ก็เลย เอาปลาตัวที่ตายแล้วมาฝัง ก็ขุดดินฝังเมื่อเช้า ฝังไปแล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อนิจจารวมไปถึงกวาดน้ำให้ ให้ปลาตัวใหญ่ซึ่งเขาก็ตายโดยธรรมชาติของเขา อาจจะเป็นเพราะว่า อุณหภูมิของน้ำก็ได้ เมื่อเช้าอาจารย์ก็เลย เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ แล้วก็ จัดหาปลามาเพิ่ม ซึ่ง มันเป็นปลาของ พระเอ่อของของ ของทิศ ซึ่งท่านเคยอยู่ที่กุฏินี้ แล้วก็ท่านก็ได้สึกไปละ ทำการลาสิกขาไป ท่านท่านเลี้ยงปลาปลาไว้ในบ่อ ทีนี้พระอาจารย์มารับช่วงต่อ พระอาจารย์มาอยู่ที่กุฏิของของของ ทิศ ทิศนัน อาจารย์ก็เลย ช่วยดูแล ปลาให้ท่าน แต่มันมันก็มันก็ตายเมื่อเมื่อคืนนี้มันก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว พระอาจารย์ก็เลยจัดหามาเพิ่ม นะ จัดหาปลาปลาคาร์ฟมาเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ น้ำน้ำตก ซึ่งเราเป็นการหมุนเวียน เป็นน้ำหมุนเวียน แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่กรอง ทำความสะอาดบ่อน้ำแล้วก็กรอง ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกปลาหางนกยูง ก็คงจะมองมองเห็นได้ยากเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวกรอง ตัวกรองน้ำแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็กรอง พวกมูลขยะต่างๆ หรือว่าเศษฝุ่นต่างๆ แล้วก็ทำเป็นน้ำตก บ่อนี้อาจารย์ไม่ได้ทำนะ เป็นเป็นคนก่อน ที่สึกออกไปแล้วที่ลาสิกขาออกไปแล้ว ก็ได้ ทำบ่อน้ำตก แล้วก็เลี้ยงปลาปลาไว้ พระอาจารย์ก็มาช่วย เลี้ยงเขาต่อเนาะ ครับ ในขณะที่พระอาจารย์ถ่ายคลิปนี้ก็จะเป็นเวลา บ่ายสาม ก็จะได้ยินเสียงกอง กองกอง ได้ยินเสียงกองแล้วก็ยินเสียงคล้อง หมายความว่า วันนี้เป็นวันพระ ซึ่ง สมัยก่อน วัดเราก็จะทำ เหมือนกับว่าจะจะตีกลอง ลั่นกลองตอนตีตีสาม ตีสามแล้วก็บ่ายสาม เพื่อให้ชาวบ้านรู้ว่าวันนี้เป็นวันพระ เขาจะได้มาทำบุญกันที่วัด แล้วก็ เจริญรักษาศีลภาวนา อันนี้คือเป็นประเพณีหรือว่าเป็นประเพณีสมัยโบราณโบราณ ส่วนมากก็ยังยังอยู่กับวัดที่เป็นวัดวัดสายมหานิกายหรือว่าวัดบ้านที่อยู่ในกับชุมชนนะนะที่จะยังตีกลองส่วน ในสายของสายป่าหรือว่าสายธรรมยุทธ์หรือว่าสายป่าเขาก็ จะยกเลิกในการตีคล้องตีกลองตัวนี้ไปละ แต่ยังคงจะเห็นบางวัดที่ยังรักษาประเพณีตรงนี้ ไว้อยู่ที่ที่อ่าอย่างเช่นวัดวัดแจ้งสว่าง ที่ท่านยังรักษา ประเพณีดั้งเดิมไว้ อ่ะทีนี้เรามาดูกัน ก็อนุโมทนาคุณโยมเลยเด้อเมื่อกี้อาจารย์ก็ลืมลืมถามญาติโยมว่า ไปไปอ่าไปเอาน้องปลานี้มาจากร้านอะไรเนาะ จะได้กล่าวอนุโมทนาท่าน ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปต่อไปพระอาจารย์ก็จะได้ขออนุโมทนากับทางเจ้าของบ่อปลา ที่ท่านได้ถวายปลามาจำนวน ห้าตัว ถวายปลาปลาคราฟมาห้าตัวเป็นปลาทอง ปลาทองอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ เป็นปลาคราฟ สีขาวแดงอีกสี่ตัว ทีนี้เราก็จะทำการปล่อยเขาลงบ่อ หวังว่าเขาคงจะ มีเพื่อนที่ดีเนาะ เมื่อเช้านี้พระอาจารย์ก็สงสารปลาที่ตายอยู่นะ ก็อาจารย์ก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลา แต่พอออก ออกมาดูเขาตอนประมาณสัก ประมาณสัก ตีสี่แต่ตีห้าได้ตีตีสี่ตีตีห้าได้ก็เห็นเขาเสียชีวิตแล้วพระอาจารย์ก็เลย ทำการฝังเขาแล้วก็ กล่าวคำอนิจจาวัฏสังขาราแล้วก็ แล้วก็พระอาจารย์ก็ อุทิศ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ปลาที่เขาเสียชีวิตไปนะ ถือว่า ให้เขาได้บุญกุศลที่พระอาจารย์นั่งสมาธิ ในช่วงช่วงตีสามตีสี่อาจารย์ก็อุทิศส่วนบุญตัวนั้น ให้กับปลาเพื่อให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ก็ อ่าเขาจะเห็นเขาแหวกว่ายนะ คุณโยม น้องปลาน้องปลา ห้าตัวห้าตัว อ่าในบ่อในบ่อนี้ก็จะมีอยู่อีกห้าตัว ก็จะรวมเป็นสิบตัวเนาะจากจากที่ในถุงห้าแล้วก็ ในบ่อนี้มีของเดิมอีกห้า แล้วอาจารย์ก็จะจะได้ทำการปล่อยปล่อยน้องปลา ก็คงจะ ให้เขา แหวกว่ายของเขาอ่าไป ขออนุโมทนาคุณโยมที่ถวายปลามาจำนวนห้าตัวปลาคาร์ฟมาห้าตัว ท่าน รู้สึกว่าจะเป็นบ่อบ่อเลี้ยงปลาอยู่ตรงข้ามวัด ชื่อกูถ้าจำไม่ผิดนะคุณโยมถ้าถ้าถ้าผิดก็ขอขออภัยนะขอขมาด้วย บ่อบ่อบ่อ บ่อยมกู ตรงข้ามวัดแจ้งสว่าง ถ้าถ้าผิดก็ขอขมาเด้อ เมื่อกี้อาจารย์ก็ลืมถาม ญาติโยมที่เขา เอาปลามาให้เนาะก็ลืมถามว่าเอามาจากร้าน ไหนบ่อปลาไหนเนาะอาจารย์ก็ลืมลืมถามไปก็ขอขมา ยังไงอาจารย์ก็จะอนุโมทนากล่าวชื่อท่านไว้ในคลิปต่อไปนะ ทีนี้เราก็มาดูปลาก่อน แหวกว่าย เขามีจำนวนเพิ่มก็ ก็จะเป็นสิบตัว คุณโยม จากของเดิมห้า แล้วก็มาบวกอีกห้าก็จะเป็นสิบตัว ดูเขาก็จะยังสงสัยกันอยู่เอ๊ะทำไมมาเพิ่มเพราะเมื่อเช้าดูดูเสื่องซึมนะ ไม่ร่าเริง นิ่งๆอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรอาจจะเป็นเพราะว่ามีปลาตัวตัวใหญ่ที่สุดอะได้ได้ได้ตาย ได้ตาย แล้วส่วนตัวอื่นก็ เสื่องซึมนิ่งๆไม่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 แหวกว่าย ไม่ร่าเริง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะ อาการเขาจะโอเคขึ้นนะรู้สึกว่าเขาจะวิ่งแหวกว่ายไปเรื่อยๆแล้วล่ะ อ่าแล้วก็มีเพื่อนมาเพิ่ม ส่วนนี้ก็ ตัวนี้ก็ตรงนี้ก็เลี้ยงเลี้ยง ปลาหางนกยุง ปลาหางนกยุง พระอาจารย์ชอบ อะไรที่มัน ดูเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะพระอาจารย์ชอบมีมีบ่อน้ำได้ยินเสียงน้ำตกได้ยินเสียงของน้ำอาจารย์รู้สึกว่าเวลา เอ่อเข้าเข้านั่งสมาธิหรือว่าเวลาเข้ากรรมฐานแล้วจิตมัน รู้สึกมันเพลินเพลินแล้วก็สงบ มันได้ยินเหมือนเรานั่ง นั่งสมาธิใน บนเขา ที่มีสายน้ำ อาจารย์ชอบจริตจริต กรรมฐานในในป่าในในเขา หรือบางครั้งนึกถึงตอนที่ ไปนั่งทำกรรมฐานอยู่ที่ ถ้ำแสงจันทร์ที่ อยู่ที่ชัยภูมิ ก็จะเป็น ธรรมชาติ แล้วก็ อยู่บนเขา แล้วก็อยู่ในป่าลึก อยู่ ห่างจากบ้านคนก็จะประมาณสักเกือบเกือบสิบโลเนี่ยคุณโยม ทำให้พระอาจารย์นึกถึง สมัยที่ที่ที่ธุดงค์แล้วก็สมัยที่ ใช้ใช้ไปอยู่บนเขา อาจารย์ก็เลยชอบชอบ ในสิ่งที่มันมีน้ำนะ ทำให้ จิตเพลินแล้วก็เข้าสมาธิได้ได้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ นิ่งขึ้นนะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ ที่พระอาจารย์ รดน้ำเขา ซึ่งเป็นคนก่อนเขาเขาปลูกไว้ก่อนแล้วล่ะแต่พระอาจารย์ก็ มาดูแลต่อ จากที่ ที่ท่านสึกไปแล้วล่ะอาจารย์ก็เลย ได้มาพักที่ที่ที่กุฏินี้พระอาจารย์ก็เลย ได้มาดูแลไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นปลานะคุณโยม สำหรับ คลิปนี้ พระอาจารย์ก็คงจะขอไว้เพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเวลาฝากกดติดตามเวลาพระอาจารย์ทำคลิปต่อไปก็จะได้ ร่วมอนุโมทนากันก็ดีหรือว่าได้ติดตามชมรับชมคลิปก็ดี ก็ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่านขอเจริญพร